โย่สวัสดีค่ะทุกคน
โย่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree ครับวันนี้เราอยู่กันที่
ไอคอนสยาม
อ่า
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์หนึ่งวันกินแต่อาหารเจกัน
ใช่ไปดูกันเลยว่าจะมีของกินอะไรน่าอร่อยให้เรากินบ้างครับวันนี้
จริงๆแล้วเรากินครบเก้าวันสิบวันนะทุกคน
เออ
เรากินทุกปีถ้าใครเป็น เอฟ ซี เราจะรู้ว่าเรากินเจทุกปีนะ
ใช่ แต่วันนี้เรามาถ่ายดูหนึ่งวันเต็มๆเลยว่าทั้งวันเนี่ยเราจะได้กินอะไรบ้างนะครับ
ไปอัปเดตของน่ากินกันในปีนี้ด้วยว่าจะมีอะไรเด็ดบ้าง
ไปเลย let's go และนี่ก็คือเหล่าบรรดาร้านทั้งหมดนะครับที่ไม่เจ
ที่ไม่เจ
<laughs> คือของเจจะอยู่ในโซนที่อ่าเป็น
สุขสยามนะทุกคน
อ่าเป็นโซนอาหารไทยนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยใกล้จะถึงแล้วไป
ทุกคนเราอยู่ท่ามกลางร้านอาหารเจแล้วเราเจอของที่ต้องลองต้องโดนแล้วแก
นั่นก็คือ
แกดูนี่คือหม่าล่าปิ้งเจแต่ละอันมันดูแบบมันไม่เหมือนของเจเลย
แต่ว่ามันเจทั้งหมดนะครับนี่ดูดิมีปลาหมงปลาหมึกเจอะไรเจไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวขอเลือกก่อน
ระหว่างที่เช้งกำลังปิ้งหม่าล่าครับล็อกเจอซูชิไส้เห็ดรวมย่างครับ
ซูชิคืออะไร
ชูซูซูชิ
ไหนซูชิ
หน้าตาน่ากินมากครับเราก็เลยสั่งไปแล้วหนึ่งหน่วย
อุ้ย อุ้ยดูน่ากินมากอะไม่เหมือนของเจเลยมาดูกันว่าหม่าล่าเจกับซูชิไส้เห็ดรวมเจจะเด็ดขนาดไหน
หิวแล้วนะตอนนี้
หิวมาก
ไป
ว้าวของล็อกได้กินก่อนฉันนี่ก้า
อุบะน่ากินมากทุกคนอ้ำพร้อมกันครับ
เป่าหน่อยนะ <laughs> งาม
อืมข้างนอกมันกรอบๆข้างในมันฉ่ำมากเลยทุกคนมีแบบเห็ดหลากชนิดแล้วก็มีแบบเหมือนจะเป็นชีสด้วยนะดูดิ
อุ้ยจริงด้วยมันเหมือนชีสเลยสงสัยเป็นชีสเจ
อาจจะไม่ใช่ชีสอาจจะเป็นมายองเนสอืม
เอาขอชิมหน่อย
อ่ะ
อ๋อ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆเห็ดคือหอมมากด้วยต้องมาลองทุกคนร้านนี้
ว้าว
ว้าวน่ากินมากเล
มีอะไรบ้างไหนโชว์ซิ
ย ปลาหมึกย่างเจ มีไส้กรอกเจด้วยเดี๋ยวชิมทีละอันเอาปลาหมึกย่างเจก่อนนะต้องบอกว่าปลาหมึกย่างหมาล่าเจด้วยเอาแล้วนะ
หนึบๆกรึบกรับไหมจ๊ะ
เหมือนมากหรอลอง มันเหมือนมากเลยอ่ะ
อืม มีความคล้ายคลึงเป็นอย่างมาก
แล้วมันมีกลิ่นย่างๆเหมือนด้วย
อืมซอสก็แบบหวานนำเปรี้ยวตามเผ็ดปลายลิ้น
อืม นี่อันต่อไปของฉันไส้กรอกเจ
มีสาหร่ายพันด้วยอ่ะ อร่อยแกเหรอ
วิร้านนี้ดีทุกอันเลยอ่ะอันนี้ฉันให้ล็อกลอง
อะไรอ่ะ
ขนมจีบ
โอ้จัดไปไม่ปฏิเสธ
อ้าม
อืม
ไงอร่อยไหม
อร่อยมากอันนี้อืม
อ่าอ่ามีอีกมีอีกอ่ะเอาลวกไปแล้วหนึ่งอันเห็ดเห็ดอันนี้คือเห็ดนะทุกคน
เมื่อกี้เป็นเห็ดเจนะครับ
เห็ดมาเจอยู่แล้วล็อก
หมูอร่อยทุกอันเลยอ่ะอันนี้อันนี้เลย
ลูกชิ้นเจ ดีทุกอันเลยหอมมาก
อืมนี่นะครับชื่อร้านมาหาตำกันได้
มีให้เลือกหลายอย่างมากจริงๆมีอีกตั้งหลายอย่างแต่เราแบบเราต้องเหลือท้องไว้กินหลายๆอย่าง
ใช่ เออแทบจะเลียไม้ไปด้วยเอาเลียแล้ว <laughs> หมด
ย่อยอะ
ไปหาของเจอันต่อไปกินกันครับทุกคน
ก็
อันนี้ฉันเห็นแล้วฉันพลาดไม่ได้จริงๆครับทุกคนมันคือหมูกรอบแล้วก็หมูทอดเจดูดิน่ากินโคตร
แกมองระยะนี้นี่คือแยกไม่ออกนะว่าของเจหรือไม่เจน่ะ
ใช่
แต่พี่เขาบอกว่ามันทำมาจากเห็ดหอมเธอ
เจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ส่วนนี้เป็นเต้าหู้
ใช่
เจล้วนนะคะร้านนี้ตาดา
สั่งมาแล้วทุกคนจริงๆเขามีข้าวเหนียวเจด้วยนะแต่เราไม่ได้สั่งมา
ข้าวเหนียวมันเจอยู่แล้วมันเป็นแป้ง
เริ่มด้วยหมูกรอบก่อนชิ้นน่ารักปุ๊กปิ๊ก อืม รสชาติดีมากเหมือนหมูกรอบเลยทุกคนความกรอบกรึบๆข้างนอกนิดหน่อยแต่อาจจะไม่เท่าหมูกรอบจริงนี่เขามีน้ำจิ้มเจลน้ำน้ำจิ้มเจน้ำจิ้มเจล
เจลน้ำจิ้มเจลนี่ลองหมูทอดจิ้มแจ่วเอ้ยต้องบอกว่าหมูเจหมูเจทอดจิ้มแจ่ว
อ่า เอานะ
มา
อืมเปรี้ยวนำหวานตามต้องมีเผ็ดปลายลิ้นเหมือนกันอันนี้อร่อยแซ่บ
แซ่บใช่ไหมผ่านใช่ไหม
อืม ผ่าน
ฉันเจอบางอย่างน่าสนใจอยู่ข้างๆนี่เลย
บะหมี่เกี๊ยวเจ
แกมีหมูแดงเจด้วยต้องลองแล้วล่ะเราสั่งไปเรียบร้อยแล้วทุกคนพูดเลยว่าน่ากินมากเมนูนี้บะหมี่ต้มยำเย็นตาโฟเจ
ว้าว
ว้าวแกดูหน้าตาแบบของเจปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะสีสันสดใส
นี่นะครับแม่ค้ากำลังรับออเดอร์กำลังลวกให้เราอยู่
<laughs> แม่ค้าเขินแล้ว ว้าวน่ากินมาก
ควันขโมงชงฉุย
เดี๋ยวขอชิมเส้นก่อน เจ้มจนมากเจอเกี๊ยวเอาเกี๊ยวก่อนแล้วกันนี่
<laughs>
เอาใหม่เอ่อน้องสู้ชีวิตมากทุกคนนี่คือเกี๊ยวเจของเรา
กะเกี๊ยวเจ
เออ อืมดีอ่ะแต่โอเคมันมีกลิ่นของความเต้าหู้แล้วก็โปรตีนจากเสร็จ
อ่า
อีอีเราไปขอเพิ่มหมูแดงมาทุกคนเพราะว่าเย็นตาโฟอ่ะมันไม่มีหมูแดง
อ่า
ใครอยากกินหมูแดงเจก็ต้องสั่งเป็นบะหมี่ต้มยำทั่วไปถ้าเป็นเย็นตาโฟต้องขอเขาเพิ่มนะทุกคนสิบบาทมามาลองชิมหมูแดงเจของเราเอาชิ้นนี้ละกัน
โอ้ยเหมือนมากอ่ะ
หน้าตาเหมือนมากกลิ่นก็คล้ายด้วยอ่ะอันไหนลอง เนื้อสัมผัสอ่ะจะไม่แน่นเท่าไหร่
อ่า
แต่กลิ่นอ่ะคล้ายมาก
คล้ายๆเลยใช่ไหมมิ่งเราว่าเขาน่าจะไปชุบน้ำซอสมาเหมือนหมูแดงจริงๆอ่ะ
ไหนขอชิมน้ำซุปหน่อยว้าวดูสีดิ
โอ้
เอาแล้วนะ
สีเข้มข้น
ว้าวแซ่บว้าวล็อกแกต้องมากินอ่ะ
แซ่บไหม
แซ่บมาก ซดน้ำซุปเข้าไป
หูแซ่บใกล้เคียงของที่ไม่เจเลยทุกคนอืม
พูดเลยว่าถ้าใครกินเผ็ดไม่เก่งก็บอกเขาว่าเผ็ดน้อยนะ
อ่า
นี่ขนาดบอกว่าเผ็ดน้อยนะปากกูแดงเลย
แซ่บวิแต่อร่อยแต่อร่อยแนะนำให้มาลอง
หาร้านต่อไป
ไป
Five minutes later.
เจอแล้วครับนี่เป็นน้ำส้มของเช้งครับมันคือน้ำส้มเช้งคั้นสดใหม่ๆจากลูกเลยทุกคนดู
ต้มเช ไม่แปดสิบบาทนะทุกคนไหนมาชิมซิสดชื่นแค่ไหน
อืม ดีมากไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปอุ้ยกินได้เรื่อยๆเลยแบบนี้ชุ่มคอสดชื่น
สดชื่นเพื่อตัดเลี่ยนแล้วก็ไปหาของกินต่อ
อืม ถูกต้องอ่ะพอฉ่ำคอแล้วเราก็มาซัดของทอดกันต่อเลยครับทุกคน
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ตรงนี้แล้วเริ่มแล้วแต่ของเจมันต้องมีของทอดเว้ย
อ่ากินเจทั้งทีเราไม่พลาดของทอดครับถึงแม้เราจะกินไปแล้วก็ตาม
ใช่นี่เราสั่งไปแบบรวมเลยนะทุกคนเพราะเลือกไม่ได้อยากกินทุกอย่างก็เลยนี่เลยแบบ mix นี่มาแล้วต้องราดถั่ว น้องถั่วลงไปนี่ นี่ราดน้ำจิ้มชุ่มๆอย่างนี้เลย น่ากิน งาม
อืม
ทุกคนแบบว่ามันฟินมากสำหรับใครที่เลือกไม่ได้นะมีทั้งข้าวโพดทอดเผือกทอดมันทอดแล้วก็เต้าหู้
อืม
แล้วก็ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะมีสองอันเมื่อกี้ของเราเป็นปอเปี๊ยะเผือก
ใช่
อันนี้ปอเปี๊ยะวุ้นเส้น
ยัมมี่
ว้าวน่ากินมาก
มาที่แบบของหวานกันบ้างครับ Bubble Waffle
เขาเป็นพี่น้องกับวัฟเฟิลฮ่องกงนะทุกคนเนี่ยพี่เขาอยู่นี่แต่นี่คือน้องเขานะ
อ่านี่ตามสีเลยครับรสชาติอันนี้เป็นชาไทยดูดิดูมา <laughs> ยาวมากยาวกว่านะ
ใหญ่ยาวมาก
เอามา
ชาไทยเนี่ยลองชิมแบบยังไม่จิ้มซอสดูสิ เป็นไงโอ้มันดีดมันกินแล้วมันดีด
นุ่ม หอมนุ่มมากอืมมีถั่วกรุบๆด้วยอร่อย
อัลมอนด์อัลมอนด์ชาอัลมอนด์อ่าอันไหนลองอันอื่นส่วนอันนี้คือชาเขียวเม็ดมะม่วง
อืม อ่าดูไวๆอาจจะเหมือนดังโง่อะครับไม่ใช่นะ
อ่ะงาม
อืมดูอย่างเม็ดมะม่วงมันเบลอเลย
โอ้ยจริงด้วยเม็ดเบลอไม้ก็เบลอด้วยระวังทิ่มปาก
อืม รสต่อไปเป็นรสสตรอเบอรี่เดี๋ยวให้เจ๊มากินดีกว่า
หอมมาก
อืม
หอมน้องสตรอเบอรี่มากแล้วเขามีซอสแยมสตรอเบอรี่มาให้จิ้มเพิ่มด้วยจัดไปให้มันเป็นซุปเปอร์สตรอเบอรี่อืม
โอ้โห
เอาแล้วนะ อืมนุ่มนิ่มอร่อยมีรสอะไรด้วย
มีเนื้อให้เคี้ยวด้วยเหรอ
มีเนื้อให้เคี้ยวด้วยแล้วก็แป้งนุ่มหนึบมาก
อืม
อร่อย
เอ้ยชื่อร้านอยู่ตรงนี้ครับ Waffle Full และนี่ร้านต่อไปที่ได้ใจเราสองคนก็คือร้านโรตีและชาชักครับนี่ร้านนี้เลยชาชักกำปง
แต่เราไม่ได้สั่งชาชักเราสั่งโกโก้ชัก
<laughs> โกโก้ก็ชักได้เหมือนกัน
โกโก้เจนะโกโก้เจ
อ่าโกโก้เจส่วนของร็อคนะครับสั่งไอ้นี่โลโทโลโท
โรตี
<laughs> โรตีข้าวเหนียวมะม่วงครับเดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาจะน่ากินแค่ไหน เออฟินขามากทุกคน
ในที่สุดเราก็หาโต๊ะว่างได้สักทีนะทุกคน
เออเดินทั้งวันเลยเพิ่งจะได้โต๊ะเนี่ยครับ
นี่ได้โต๊ะมาเพื่อกินโรตีข้าวเหนียวมะม่วงแกฉันไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ให้ดูนะครับนี่มันเป็นโรตีข้าวเหนียวจริงๆดูดิ
ข้างในมีข้าวเหนียวนะทุกคน
ใช่กินกับมะม่วงชิ้นโตอ่ะ
เอามะม่วงด้วยเอาให้ครบแบบเต็มคำอ่ะนี่หนึ่งชิ้นมีครบทุกอย่าง
โรตีข้าวเหนียวมะม่วงเจ
จัดไปโอ้โหคำใหญ่มาก มันเป็นยังไงจ๊ะ อร่อยเปิดเมง <laughs>
อร่อยมากนี่
เป็นไงหอมมากเลยอะหอมกลิ่นมะม่วงเนี่ยมะม่วงว่ะกูลิ้นพันไปหมดแล้ว
มันมี มันมีความหอมของแป้งโรตีใช่ไหมแล้วก็ข้าวเหนียวมูนที่แบบเคี้ยวหนึบหนับแล้วก็หอมกลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะที่เหมือนกะทิแต่ไม่ใช่กะทินะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อันไหนขอชิมหน่อย
อืมอ่ะ
ขอชิมมาก อืม
บอกเลยว่าฟิน
อืมรสหอมมากเลย
<laughs> มีเคี่ยวดาคูล่าด้วยทุกคน
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
เออใช่ไหมมันหอมแป้งโรตีมาก
อุ้ยโรตีกับข้าวเหนียวมะม่วงโคตรเข้า
ๆอืม
ฉันว่ามันเหมือนน้ำเชื่อมนิดนึงเหมือนกันหรอกแต่มันก็ไม่กลิ่นกะทินะ
ใช่ไหมบางๆไม่แน่ใจนะครับ
แต่มันมีช็อกโกแลตด้วยไงมันก็เลยทำให้กลิ่นมัน mix ไปหมดเลย
อ๋อแต่รวมๆแล้วโคตรอร่อย
อร่อยหวานน้อยกว่าโกโก้อีกโกโก้หวานมาก
<laughs> จริงเหรอ
หวานมากๆ
อ่าไม่ได้บอกเขาเหรอว่าหวานน้อยโอเค ไหนชิมโกโก้บ้างไหนไหนไหน
มันหวานนะล็อก
ก็หวานนิดเดียวเองนี่
หวานน้อยจริงดิ
อีกนิดเดียวตัดขา <laughs> หวาน หวานมากจริงแต่อร่อยแต่อร่อย
ล็อกเราว่าคนพอยังวะ
<laughs> ทุกคนนั่นอะไรวะ
พุงน้อยพุงเริ่มออกแล้วอ่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากกิน
ยังยาวอีกเหรอ
อีกอย่างเดียวแล้วกันอย่างเดียวอย่างเดียว
อ่ะ
อย่างสุดท้ายอย่างสุดท้าย
อยู่ตรงนี้แล้ว
<laughs>
นี่เหรอสิ่งที่คุณอยากกิน
อีกอย่างเดียว
อุ้ยมันน่ากินเหมือนกันนะไอติมอะไรอ่ะไอติมกะทิรสช่องซีอิ๊วขาว
คือชื่อยาวมากอยากรู้เหมือนกันรสชาติจะเป็นไงหน้าตาจะเป็นไงครับลองสั่งกันดีกว่า
ประเด็นคือไอติมที่กินกับซีอิ๊วขาว
ก็ต้องลองไง
โอเค ล็อกมันน่ากินมาก
โอ้ไม่ไหวแล้วสวบเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนฉันจะบอกแกก่อนมันคือไอติมอะไรกันรู้ไหม
ไอติมกะทิไง
มันไม่ใช่ไอติมกะทินะมันคือไอติมที่มีส่วนผสมของซีอิ๊วเว้ยเหรอ
ซีอิ๊วเนี่ยนะ
ซีอิ๊วผสมกับน่าจะเป็นนมถั่วเหลือง
ซีอิ๊วแบบ soy sauce เนี่ยนะ
เออ
ว้าวอยากลองชิมแล้วอ่ะ
อ่ะลองชิมลองชิม
อ่ะมามีคนกินไอติมสองแบบนะครับแบบแรกก็คือใช้ช้อนแต่เรา no no
เป็นยังไงมันมีลอดช่องมาด้วยนะเขียวๆทุกคนเขียวๆนี่คือลอดช่องนะทุกคน
อืม หุยอร่อยรู้สึกถึงซีอิ๊วแล้วมีเค็มๆที่ปลายลิ้นจริงๆด้วย
จริงเหรอส่วนซอสข้างบนอ่ะเขาบอกว่าไอซอสเหลืองๆเนี่ยคือคาราเมลนะไอน้ำตาลอ่อนเนี่ย
เออ
ไหนว้าย
เออ
อุ้ยมันมีความเค็มๆจริงด้วยอ่ะ
อร่อยเนียนนุ่มมากทุกคนมีกลิ่นแบบหอมซีอิ๊วนิดนึงจริงๆ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
เฮ้ยมันมีความเค็มๆตัดจริงอ่ะแต่กินต่อไปไม่ไหวแล้วเหรอ พุงพุงร้องขอชีวิตแล้ว
<laughs>
แกรับผิดชอบชามเออถ้วยนี้แกเนี่ยรับผิดชอบน้องคนนี้ไป
โอเคได้
นั่นแหละทุกคนวันนี้ขอปิดจ็อบเท่านี้แล้วกันที่น้องซอฟครีมซีอิ๊วสุดท้ายแล้วไม่ไม่ไหวจริงๆท้องจะแตก
ครับเป็นไงกันบ้างหนึ่งวันกินแต่เมนูเจของเราทั้งสองคนนะครับชอบเมนูไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราส่วนพวกเราสองคนนั้น
ขอแบ่งได้ไหม เอ็ม วี พี ของคาวอ่ะเชงให้น้องหมาล่า
อ่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่หม่าล่าที่นี่เข้มข้นอร่อยมากจริงๆครับ
ร้านแรกแล้วก็ถูกใจมาก
อ่า
ส่วนของหวานอ่ะเลือกยากมากเชงขอให้เป็นน้องโรตีแล้วกัน
เออเหมือนกัน
ใช่ไหม
โรตีข้าวเหนียวมะม่วงนี่แบบว่าโอ้โหจุใจมากอร่อยมากจริงรสชาติดีเข้มข้นหอม
แต่ไม่ได้แปลว่า soft cream ไม่อร่อยนะ
ชอบกินก็อร่อย
soft cream อร่อยแต่
แต่อันนี้แบบ
อันนั้นคือ
เนี่ย
บวกบวกอ่ะ
<laughs>
ใครกินเจนะคะก็มาร่วมกินเจทำบุญทำทานด้วยกันนะคะถือศีลกินเจแค่สิบวันเองควบคุมตัวเองฝึกสติแล้วก็ทำความดีกันนะคะ
อืม ครับ กว่าคลิปนี้จะลงเทศกาลกินเจก็น่าจะเหลือประมาณสองวันมั้งอ่าแต่ก็น่าจะยังทันอยู่น่าจะยังทันอยู่
ใกล้จบ เอานะให้เวลาน้องตัดต่อหน่อยนะคะทุกคน
ครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว bye bye วิ ยังอีกเหรอ
วัตค่ะ
คือเมื่อกี้ไปกินเตรียมมาใช่ไหมรู้สึกว่าเอ้ยมันหวานมากอยากได้อะไรแก้เลี่ยนนะขมๆมาตัดก็เลยหยิบไป
อ่ะแกเรียน
อืม โหเลี่ยนกว่าเดิม หยิบโกโก้มากินนึกว่ามันจะช่วยตัดขมๆเพื่อ
ไปไปเดินรอบไอคอนสยามสามรอบไปย่อยสิ่งที่เรากินเข้าไป
ไป